ดกมากๆค่ะ โอ้ มีกี่ลูกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านนี้แปดนะ ดูด้านอื่นบ้าง นี่ ตรงนี้สามลูก ว้าว ดกมาก สามลูกนะคะ ว้าว ลูกนู้นกำลังโตเลยค่ะ โอ้ พวงนี้น่าจะสิบกว่าลูกนะ เมื่อกี้แปดไปแล้ว ฝั่งนี้อีก เยอะมากค่ะ ดกมาก ย้อนแสงนิดนึงนะ อืม ดกมาก ดกมาก โอ้โห ยังดก ลุงโตแล้วนะ นี่แก่ละ เห็นไหมคะ นู่นแก่มากๆแล้ว เนื่องจากว่าเจ้าของเริ่มเก็บไปขายแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ลูกนู้น ที่พร้อมแก่พร้อมทาน และพวงนี้ สิบกว่าลูก และนี่ อีกสามลูก สามลูกนี้ มาจากโครนเลย โครนนู่นและโคนต้น เฮ้ย อุดมสมบูรณ์มาก ข้างล่างเป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ อันนี้ต้นแรกค่ะ โอเค ไปไปดูกันต่อ มะม่วง หลังบ้าน บ้านใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่บ้านเรา อันนี้สามฤดูแน่เลยค่ะ น่าจะไม่ใช่สามฤดูนะ แต่ไม่แน่ใจ แต่ลูกข้างบนเหมือนสามฤดูเลยค่ะ และนี่ โอ้โห ไปค่ะ โอ้สังเกตว่าเจ้าของจะทำโคลนนะคะให้โล่งเตียนมากๆแล้วบวกกับได้ปุ๋ยจากโคลน แร่ธาตุที่อยู่ใน สระน้ำด้วยนะคะ ทีนี้พาทุกคนมาชมสวน หลังบ้านแต่ไม่ใช่บ้านตัวเองนะบ้านคนอื่น วันนี้มาอยู่แถวบางบัวทองค่ะ คลิปนี้ให้ดูกันแบบยาวๆเลยนะคะ เดินต่อค่ะ ปุ๊บ เมื่อเช้ามองมาจากหลังห้องมี ปลาด้วยนะแต่น่าจะ หายไปหมดละ บรรยากาศดีมาก อากาศดีไหมคะ อากาศดีสุดๆอะ บรรยากาศยามเช้าที่บางบัวทองนนทบุรีนะคะนำมาฝากทุกๆคนกัน สดชื่น อากาศยามเช้า เย็นสบาย ทักทายทุกคนนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ ใครมีภาพสวนสวยๆมีผลไม้มีผัก พืชผักมา โชว์กันบ้างมาอวดกันบ้าง มาให้ทุกคนได้ติดตามกันบ้างนะคะเพื่อที่จะได้ เป็นบรรยากาศยามเช้ายามเย็นที่ทำให้ทุกคนสบายใจขึ้นนะคะ มีพืชผักสวนครัวมีผลไม้มาอวดโฉมกันหน่อยเนาะ โอเคคลิปนี้ปิดคลิปด้วยบรรยากาศ ริมน้ำสวยๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันนะคะว่ามีอะไรมาฝากกันอีกค่ะ